ครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมค่าย ศิลปะนะครับศิลปะที่มี เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับน้องๆจากโรงเรียน ปัญญารัตน์ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับวันนี้ก็จะมาร่วมกิจกรรมสนุกสนานแล้วก็ได้วาดภาพระบายสีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกิจกรรมดีๆกันได้นะครับ อาสาชิม ชิมไหม อาสาชิมชิมเลยลูกนิดนึง
กำลังหวาน
หันหน้ามาด้านนี้
เปรี้ยวไหมลูกมะขามเปรี้ยว
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยว
มะขามเปรี้ยวลูก
มะขามเปรี้ยวเนาะมะขามยักษ์เปรี้ยว
เราไปทำมะขามเปียกตัวนี้นะครับ
อันนี้มะขาม มันเปรี้ยวมะขามยักษ์เปรี้ยว เอาไป ต้ม ไปต้มให้มันสุกก็ทานได้นะครับ ก็อร่อยมันจะหวาน นะครับ เผ็ดเนาะเอาไว้ทำอาหารอะไรบ้างครับ ส้มตำ ส้มตำหรือทำน้ำพริกเนาะ น้ำพริกครับ ลูกมันก็จะสี แดงเนาะสีแดงเหมือนกับเงาะที่เราดูเมื่อสักครู่ เห็นไหม เปลือกมันเริ่มแดงก็แสดงว่ามันใกล้จะสุก <laughs> มีมดแดงเข้ามา จับที่ลูก เพราะว่ามันใกล้จะสุกแล้วลิ้นจี
เอาลูกสีดำๆที่ไปกินนะเอาลูกสีดำ
ไม่เอาท่านไม่เอา มะค่าโมงมันจะมีลูกแบบนี้ สมัยที่ครูเป็นเด็กๆครูก็จะเอาลูกของมันมาทำลูกหนังสติ๊กหรือไม่ก็เอา มาเล่นกันเอามาเล่น แบบ ใช้นิ้ว ตวัดปึ๊บให้มันหันแล้วชนกัน ใครมีความแม่นยำสามารถทำให้ชนในระยะประมาณฟุตหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชนะแล้วก็ได้ ลูกยางไปด้วยเอ้ยลูกมะค่า <laughs> มะค่าโมงเนี่ยฝักมันจะเป็นแบบนี้
จับดูไหมครับ
นี่จับดูได้เลย มันจะขนาดเท่าโทรศัพท์ ครับตอนนี้นะครับจะพาเด็กๆเนี่ยได้ชมการยกยอแต่เป็นยอยักษ์ ยอยักษ์ คำทางอีสานเขาเรียกว่าสะดุ้งหรือกระดุ้ง
กระดุ้ง
ที่มันมีขนาดยักษ์เดี๋ยวครูจะทำการยกดูว่ามันจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะยกให้ได้ดูกัน
น่าจะ10 ตัวนะ
นะครับ เรียกได้เลยว่านี่คือยอยักษ์นะครับ
ยักษ์ยักษ์
เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ก่อน
ยักษ์
ปลาเหรอครับ ปลามีหางเหรอลูกมีหางเลยอ่ะเติมหาง ตรงนี้อ่ะ ลงไปสลับกัน ลงสีเหลือง จับตอนนี้กำลัง นี่ลงไปเลยครับลงไปเลยนี่ช่องนี้ ลงไปเลยครับของเราก็ลงเขียวไปเลยนั่นแหละดีมากดีมาก ดีมาก
อ่ะทีนี้ เอาสีชมพู สีชมพู โอเคเดี๋ยวเอาสีเขียวทีนี้ อ่ะ เฉพาะด้านล่างด้านล่าง ด้านบนจะเป็นสีเหลืองอย่าบังครับอย่าบังเอาสีเขียวลงมา อ่ะไปตากครับ ไป ตากครับ ตรงนี้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้สองเส้น ตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เอาสีเขียวเขียวอ่อน เขียวอ่อน เขียวอ่อนลงตรงข้างล่างนี้ ข้างไปเลยครับ ลากอย่างนี้ครับลากอย่างนี้ลากปื๊ดอย่างนี้เลย ปื๊ดอย่างนี้เลย ลากเลยครับ